จำตอนที่คุณกำลังจะออกจากบ้าน แล้วหากุญแจรถไม่เจอได้ไหม หรือพอขับรถไปสักพักก็นึกขึ้นได้ว่าลืมหยิบเอกสารสำคัญมา เอ ทำไมความจำของฉันแย่จังเลยนะ นี่ฉันเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับทางสมองหรือเปล่าเนี่ย
คือการลืมเนี่ยมันจริงๆมันไม่ใช่ข้อบกพร่องนะแต่ว่าจริงๆแล้วการลืมเนี่ยเป็นเรื่องปกติใน1วันเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ยเรารับข้อมูลอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีนะครับแล้วแต่ละวินาทีที่เรารับข้อมูลมาเนี่ยมันมีทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีการศึกษาเพราะว่าในเวลา1วินาทีเนี่ยคนเราเนี่ยรับข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสเข้ามาเนี่ยจำนวน 40,000 ล้านข้อมูลโหข้อมูลมันล้นทะลักต้องทำยังไงดีสมองก็เลยใช้วิธีเลือกเอาแล้วกันในการจดจ่อว่าเราจะจดจ่อกับเรื่องไหนจะทำอะไรยังไงนะครับซึ่งผลที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือการลืม ในความเป็นจริงครับเราไม่ได้ลืมข้อมูลใดจากสมองไปนะสิ่งที่เราเรียกว่าเราลืมเนี่ยในทางเทคนิคเขาเรียกว่าการติดขัดของการดึงข้อมูลยกตัวอย่างสมมติเวลาเรานึกอะไรอยู่ในหัวเนี่ยแล้วมันติดอยู่ที่ปากหรือว่าบางทีเวลาเราจะนึกอะไรเนี่ยแล้วเรานึกไม่ออกเนาะแต่ว่าสมมติว่าถ้าเราเดินผ่านห้องทำงานเรามองเข้ามาเห็นห้องทำงานเนี่ยแล้วอ๋อเราหาหนังสืออยู่นี่ นะมันจะมีเหมือนมีอะไรบางอย่างครับที่ช่วยกระตุ้นให้เรานึกขึ้นได้นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ลืมข้อมูลอะไรไปเพียงแต่ว่ามันมีความติดขัดในการดึงข้อมูลออกมาเท่านั้นเองอันนี้เราไม่ได้พูดถึงกรณีของโรคนะครับอัลไซเมอร์มันอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ถ้าการลืมเป็นเรื่องปกติ แล้วอย่างนั้นจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อให้มีความจำที่ดีขึ้น
ปกติแล้วหน่วยความจำนะครับเกี่ยวกับความจำของเราในสมองเนี่ยแบ่งเป็น2รูปแบบหลักๆ1คือความจำระยะสั้นหรือบางทีเขาเรียกว่าความจำใช้งานกับอีกอันหนึ่งก็คือความจำระยะยาวทำไมทำซ้ำๆแล้วมันถึงจำในส่วนของสมองเราเนี่ยครับในตัวเซลล์ประสาทเนี่ยมันจะมีตัวเชื่อมโยงปลายประสาทกันนะเขาเรียกว่าไซแนปเวลามันมีการทำงานมันจะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านส่งผ่านจากตัวเซลล์ประสาทหนึ่งไปที่เซลล์ประสาทหนึ่งแล้วเวลาข้อมูลมันวิ่งผ่านบ่อยนะครับมันมีสารสื่อประสาทไอสารสื่อประสาทเวลามันวิ่งผ่านบ่อยมันทำให้เจ้าเซลล์ประสาทตัวนั้นมันมีความแข็งแรงขึ้นมันแตกแขนงเครือข่ายออกไปพอแข็งแรงแน่นอนแล้วมันก็จะเกิดความจำที่แม่นยำขึ้น ธรรมชาติของสมองเราเนี่ยเขาชอบจัดหมวดหมู่โดยธรรมชาติเพราะมันง่ายในการจัดเก็บข้อมูลเช่นเราเห็นคนคนนี้แล้วคนนี้ต้องเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราอยากจะจำอะไรสักอย่างหนึ่งวิธีการง่ายๆก็คือจัดหมวดหมู่ประเภทข้อมูลให้เขาถ้าเรามาเรียงนะครับสมมติว่าโน้ตบุ๊กมือถือโซฟาตู้เย็นถ้าเราเอาสัก20ตัวมาให้จำข้อมูลแบบนี้มันจะจำยากเพราะมันฟุ้งแต่ถ้าเราช่วยเขาหน่อยเช่นหมวดหมู่สำนักงานมีอะไรบ้างเอกสารปากกาสมุดคอมพิวเตอร์เราจำได้ละแบ่งเป็นหมวดห้องครัวครับกระทะหม้อช้อนส้อมมีดเนี่ยจำได้ละการที่เราแบ่งหมวดหมู่นะครับมันจะทำให้สมองจัดหมวดหมู่ได้ง่ายขึ้นพอจัดหมวดหมู่ง่ายขึ้นเขาก็จัดเก็บง่ายขึ้น เมื่อกี้ตอนต้นเนี่ยเราคุยไปนะว่าสมองของเราอ่ะเหมือนจะมีการเลือกรับข้อมูล ยกตัวอย่างเรานั่งฟังบรรยาย 1 ชั่วโมงเนี่ยแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลาย คนจะจำข้อมูลได้ดีในช่วงต้นและปลาย โดยเฉพาะช่วงปลาย ช่วงกลางๆเนี่ยมักจะลืม สมมติถ้าเราไม่อยากจะลืม วิธีการก็คือสรุปให้เขาสมมติว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมี 10 หัวข้อ เราอยากจะจำข้อมูลอะไรไว้ให้สรุปให้เขาสมองเขาจะรู้ว่าอ๋อหัวข้อนี้ควรจะจำอะไรเป็นหลัก มันจะง่ายขึ้นโอกาสที่จะจำข้อมูลตรงนั้นอ่ะมันก็สูงแล้วก็นานขึ้น มีการศึกษาเพราะว่าสมองเขาจะจำข้อมูลได้อย่างดีเนี่ย3ชุดข้อมูล หรืออย่างมากๆก็คือ4ข้อมูล แต่กรณีถ้าข้อมูลมันมากกว่านั้นล่ะยกตัวอย่างนะครับ เช่น 638650946 มันยาว โอกาสจำเนี่ยมันก็จะยาก แต่ถ้าเราแบ่งเป็นชุดข้อมูล เช่น 638 650 946 ง่ายขึ้นนะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆก็คือแบ่งเป็นช่วงจะใช้ได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลข ตอนเรานอนเนี่ยเขามีการศึกษาเพราะว่าสมองของเราทำงานไม่ได้ต่างจากตอนที่เราตื่นนอนเลย เขากำลังจัดระเบียบข้อมูลตลอดทั้งวันของเราอยู่ ย้ายข้อมูลจากความทรงจำระยะสั้นเข้าไปสู่ความทรงจำระยะยาวนั่นแปลว่าต่อให้เราจะใช้เทคนิคทางความจำอะไรก็ตาม แล้วคุณไม่นอนหลับเลยอะครับ สมองก็จะเบลอ มันก็จะจำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นการนอนหลับพักผ่อน อย่างเพียงพอก็เป็นสิ่งสำคัญมาก
ได้รู้เทคนิคดีๆแบบนี้แล้ว ต่อไปคงไม่ต้องหลงๆลืมๆอะไรบ่อยๆอีก เย้ ดีจังเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามสาระดีๆจากทางช่องด้วยนะคะ